อยู่ดีๆฝนก็ตกหนักเลยค่ะ พอเรามาฝนตกนะคะ
ตอนนี้เราติดฝนนะครับกลับบ้านไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ได้อยากเล่นน้ำฝนจัง
ทุกคนตอนนี้ที่สวนสาธารณะฝนตกหนักมากเลยครับ
ฝนตกหนักมาก ไม่รู้จะได้กลับบ้านกี่โมงเลยค่ะ
มาถึงปุ๊บฝนก็ตกทันทีเลยครับยังไม่ทันได้เดินเล่นออกกำลังกายเลยครับพอฝนตกเราก็เลยมาหลบในศาลาครับ
ไม่ได้อยากกลับบ้านแล้ว
ลุยฝนกลับบ้านกันไหมครับตั้งเหนื่อยแล้วได้ไหมน้อง
บอกไงดีอะ อะไร
ได้แล้ว
อะไรหรอ
น้องพี่ดาว
น้องติดฝนหรอ
เราติดฝนเป็น1-2 ชั่วโมงจนฟ้ามืดแล้วนะครับกว่าที่นี่ปิดจัง เดี๋ยวต้องลุยฝนเป็นเพื่อนฟ้าเองครับ
รถมาจอดไว้กันนะ
ป๊ากำลังไปเอารถนะคะ ให้แม่กับมิลารอที่นี่ป๊ามาแล้ว มาโยรอในรถใช่ปะ
ไปแล้วรถอยู่นี่แล้ว
อยู่ไหนพี่รักขอเดินไปได้ไหม
อะไร
มิลารีบเดินไปขึ้นรถเพราะว่าอยากจะกลับบ้านมากๆแล้ว แล้วที่ป๊าต้องไปเอารถก่อนรอบแรกเพราะว่ารถจอดอยู่ไกลมากๆเพราะจากจุดที่เราอยู่ในสวนสาธารณะ เดินไปตรงจุดจอดรถที่ใกล้ที่สุดก็ใช้เวลาสักพักเลยค่ะ